สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทวนตัว RSA กันต่ออีกนิดนึงนะฮะ เพราะคราวนี้แล้วเราค่อนข้างรวบรัดนะฮะ โอเค ไอเดียของ public key cryptography ก็คือเราจะมีกุญแจอยู่ 2 อันเนาะ อันแรกก็คือจะเป็นprivate key แล้วก็ public key public key เนี่ยก็คือเราก็จะใช้แจกจ่ายไปทั่วนะ ใครจะเข้ารหัสหาเราก็จะเอา public key ที่มีอยู่ตามสาธารณะเนี่ยนะฮะ เอาไปส่งให้เราได้เลยเนาะprivate key เนี่ยเราจะเก็บไว้ที่ตัวเองเนาะ อันนี้สำคัญนะฮะ สำคัญ ห้ามแจกจ่าย ถ้าแจกจ่ายผิดไปก็จบเลยนะฮะ นี้การเข้ารหัสก็เราก็จะเอามาเอาในการเข้ารหัสเนี่ยเราก็จะหลักๆก็คือเราก็จะมี public key เนาะ เราก็เอา message มายกกำลัง e นะฮะ แล้วก็ mod ด้วย n นะฮะ ส่วนการถอดรหัสเราก็จะเอา message มายกกำลังที่ได้รับเนาะ เข้ารหัสมาแล้วยกกำลัง e นะแล้วก็ mod n ทีนี้เราจะเข้ารหัสได้ถูกต้องก็คือแปลว่ามันต้องมาผ่าน e ก่อนแล้วมาผ่าน d นะฮะ เราได้ message เดิมกลับมาเนาะก็คือ m ยกกำลัง ed เนี่ย ก็ยกกำลัง e ก่อนเนี่ยตอนเข้ารหัส แล้วก็ยกกำลัง d อีกทีหนึ่งนะฮะตอนถอดรหัสเนาะเรา mod n ได้ m กลับมาเหมือนเดิมนะเราจะทำอย่างนี้ได้ยังไงเนาะแล้วอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเราข้ามไว้เนาะเดี๋ยวเราต้องไปดูก็คือตัวยกกำลังเหมือนเดิมครับ m ยกกำลัง e เนาะแต่ละอันก็พันเป็นพันบิตนะฮะยกกำลังเป็นพันบิตมันจะยกกำลังไงให้มันมีประสิทธิภาพเนาะอันนี้เดี๋ยวจะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องไปดูกันนะฮะโอเค ทีนี้แล้วเราจะรับประกันของนี้ได้ไงเนาะก็ประเด็นคือเราต้องเลือก e n แล้วก็ dn ให้มันดีนะฮะประมาณนี้ ตามที่เราเรียนมาเนาะวิธีการเลือกก็ขั้นแรกก็เราต้องเลือกจำนวนเฉพาะ 2 ตัว p กับ q มานะฮะเราก็ให้ n เนี่ยเท่ากับ p คูณ q นะฮะp กับ q จะเป็นอะไรที่เราต้องรักษาอย่างเท่าชีวิตเนาะคือ n เนี่ยเราแจกแต่เราไม่แจก pq ถ้า p หลุดไป q หลุดไปก็ได้อีกตัวหนึ่งทันทีนะถ้ามี 2 ตัวเนี้ยเราจะสามารถคำนวณหาค่า private key ได้เนาะเพราะว่า private key เนี่ยเราคำนวณมาจากเราเลือก e มา ซึ่งเป็น public key เนาะตรงนี้เราเลือก pq นะฮะ e ก็หยิบได้นะเราก็จะได้ public key มา e กับ n นี้ตัวจะถอดรหัสได้เนี่ยเราจะต้องเลือก d ที่มันดีนิดหนึ่งนะก็คือเราจะต้องเลือก d ที่เป็น inverse multiplicative inverse modulo p ลบ1 q ลบ1นะฮะของ e นะฮะนะก็อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเนาะคือไม่ได้เลือกง่ายๆ ก็ต้องเลือกตัวนี้ เพื่อที่จะรับประกันว่า e ยกกำลัง e คูณกับ d นะฮะมันเป็น inverse นะฮะก็แปลว่าอะไรครับแปลว่า e กับ d เนี่ย e คูณ d ได้1นะฮะ mod p ลบ1 q ลบ1สังเกตว่านี่เป็น p ลบ1 q ลบ1นะฮะไม่ใช่ pq P ลบ1 Q ลบ1เนาะอันนี้สำคัญนิดนึงเนาะ โอเค พอได้ค่านี้ปั๊บ เราก็มาดูว่า แล้วตอนเราเข้ารหัสแล้วถอดรหัสเราได้อะไรเนาะ ลองมาดูนิดนึงนะฮะ สมมุติเรามี message m เนาะ เอามาเข้ารหัสได้กำลัง e นะฮะ ถอดรหัสยกกำลัง d ก็ได้ค่านี้ออกมาเนาะทีนี้ ed เนี่ยเป็นอะไรเรารู้ว่ามันเท่ากับ1 mod อันนี้เนาะเพราะนั้นก็มันจะเท่ากับ ค่าคงที่บางตัวคูณ p ลบ1 q ลบ1นะฮะแล้วก็บวก1เพราะเป็นเศษ1พอดีเนาะมันก็จะเป็นm ยกกำลัง k สักค่าหนึ่งนะฮะคูณ p ลบ1 q ลบ1บวก1เนาะ ประมาณนี้ ซึ่งก็เท่ากับนี้ mod n ทีนี้ไอ้บวก1ตัวเนี้ยเราก็มองว่าเป็นการคูณ m ก็ได้นะฮะ นะเพราะนั้น key ก็คือว่าเราจะได้ m กลับมาเนี่ยไอ้ก้อนนี้มันต้องกลายเป็น1นะต้องกลายเป็น1นะฮะ เราจะได้เป็น1ได้ยังไงทำไมมันถึงจะเป็น1เนาะ โอเค อันนี้จะเป็น ที่มาอีก ของอีก theorem หนึ่งนะฮะของอีก theorem หนึ่งทีนี้ มันจะส่ง message ได้เนี่ยนะฮะ มีความจำเป็นนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะเป็นข้อ requirement ของอีก theorem หนึ่งนะฮะ theorem นี้เรียกว่า Euler theorem มันจะเป็น generalization ของ Fermat Little theorem เราไปดูกันนะฮะว่า theorem หน้าตาเป็นไง Theorem หน้าตาเป็นประมาณนี้ฮะ ถ้า P กับ Q เป็นจำนวนเฉพาะที่ไม่เท่ากันนะฮะ แล้วก็ A เนี่ยเป็นจำนวนที่ GCD ของ A กับ PQ เท่ากัน1นะก็คือไม่เป็น relatively พา PQ ก็คือไม่มี P เป็น factor ไม่มี Q เป็น factor นะฮะ เราจะได้ว่า A ยกกำลัง P ลบ1 Q ลบ1เนี่ยเท่ากัน 1 เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์อันนี้กันนะฮะแบบเร็วๆนะฮะ พอเราได้ theorem นี้เนาะแปลว่าอะไรครับ แปลว่านี่สังเกตตัวนี้เนาะ ก็คือถ้า GCD ของ M กับ PQ เนาะก็คือ N เนี่ย เท่ากับ 1 เราจะได้ว่าไอ้เทอมนี้นะฮะ m ยกกำลัง p ลบ1 q ลบ1เนี่ยนะฮะ mod n เนี่ยมันจะเท่ากับ1 mod n นะ ถ้าเท่ากับ1 mod n ยกกำลัง k ก็กลายเป็น1เนาะเพราะนั้นเทอมนี้ก็จะกลายเป็น1นะฮะ เราจะได้ว่าm เทอมนี้จะกลายเป็น1เนาะ เราจะได้ว่า m ยกกำลัง ed เนี่ยจะเท่ากับ1คูณกับ m mod n ก็ได้ผลลัพธ์ออกมานะฮะ mod n ประมาณนี้ นะได้ค่าเดิมกลับมาเนาะโอเค เพราะนั้น ถ้าเราพิสูจน์ตัว Euler theorem ได้ เราก็จะได้แล้วว่าRSA เนี่ย encrypt แล้วก็ decrypt ออกมาเนี่ยได้ค่าเดิมเนาะทีนี้หลายคนอาจจะสงสัย เอ้ย ทำไมมันมีเงื่อนไขนี้อยู่ด้วยล่ะ แปลว่าเรา encrypt ไม่ได้ทุก message ใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ มันมีบาง message ที่เราไม่ควรจะ encrypt แต่ถ้าเรา encrypt message ที่ GCD M กับ N เท่ากัน 1 ไปไม่เท่ากัน 1 ไปนี่แปลว่าอะไร แปลว่า M เนี่ย มันคือ alpha คูณกับ p เนาะหรือไม่ก็เท่ากับ alpha คูณกับ q แปลว่าเป็นอัตราส่วนกับ prime ที่คุณจะเป็นอันเนี้ย ที่เราใช้ตอนต้นเนาะแปลว่า message ของคุณน่ะ คือต่อให้ encrypt ได้ก็เหอะมันก็กลายเป็นว่าตัว message ที่คุณจะ encrypt อ่ะมันกลายเป็น private key คือมันสามารถเอาไปหา private key คุณได้เนาะก็คือเหมือนแบบส่ง message เป็น private key private key คือทางไปถึง private key ด้วย message ซึ่งคุณก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นน่ะ แล้วจริงๆ private key เราสุ่มมานะฮะเป็นเลขแบบ เลขจำนวนเฉพาะ พันหลักเนาะเพราะฉะนั้นข้อมูลคุณไม่ควรจะแจ็คพอตไปตรงกับเลขนี้เนาะถ้าตรงก็เจ๊งครับ ก็คือเราต้องสร้าง key ใหม่อะไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่า ในทางปฏิบัติเราไม่ควรตรง เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเนี้ยมันอาจจะดูเป็นเงื่อนไขที่จำกัดเรานิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรเกิด มันควรจะเป็น GCD เป็น 1 อยู่แล้ว นะฮะประมาณนี้ถ้าเราไม่พลาดอะไรนะฮะ โอเค ทีนี้ ของที่เหลือนะฮะก็มี 2 ประเด็น อันหนึ่งก็คือ ในการคำนวณ RSA เนาะหนึ่งก็คือจะยกกำลังยังไงให้เร็ว อันที่ 2 คือตัว theorem นี้ นะตัว theorem นี้ โอเค เรามาดูบทพิสูจน์ของ theorem นี้กันก่อนนะฮะ เราสามารถพิสูจน์ได้ 2 แบบเนาะ เราจะพิสูจน์แบบแฟร์มาก็ได้ ก็คือใช้ท่าเดียวกับแฟร์มา แต่ว่าเอาเซตที่มันใหญ่ขึ้นเนาะ อีกท่าหนึ่งก็คือใช้ที่เราเรียนไปนะฮะ ก็คือใช้Chinese remainder theorem นะฮะ แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ก็ได้ ซัดตรงๆเลยก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค เรามาดูนิดนึงก่อนครับ ผมจะเคลมแรกเคลมแรกเนาะ เคลม นะว่าa ยกกำลัง p ลบ1เนาะ q ลบ1เนี่ย เท่ากับ1 mod p ถามว่าทำไมครับทำไมนี้เท่ากับ1 mod p ถ้าเราดูนะฮะ อันนี้มันคือ อันนี้เนาะเคลมนี้เนาะ proof นะฮะ ขอ proof นะ ก็ a กำลัง p ลบ1อย่างแรกนะฮะ เราสังเกตว่าอันนี้มันอยู่ฟอร์มของอะไรครับ อันนี้มันใช้ proof หลักๆ เราใช้ Fermat Little Theorem เนาะ อย่างแรกเราเคลมก่อนครับว่า GCD ของ A กับ P เนี่ย เท่ากับ1ครับ เพราะอะไรครับ เพราะ GCD ของ A กับ PQ ก็เท่ากัน1เนาะเพราะนี้ เพราะฉะนั้นดังนั้นA ยกกำลัง Q ลบ1เนาะ ก็มี GCD กับเป็น1เหมือนกันเนาะเอามายกกำลัง Q ลบ1เนี่ยนะฮะ A กำลัง Q ลบ1เนี่ยGCD ของอันนี้ กับ P เนี่ย ก็เท่ากัน1เหมือนกัน เพราะว่า มันไม่มีตัวประกอบร่วมเนาะยกกำลังเข้าไปก็ไม่มีตัวประกอบร่วมเหมือนกันนะ นี่ข้อ 1 ข้อ2เนาะ ทีนี้จากอันนี้เนาะ อันนี้จะ imply ว่าถ้าใช้ Fermat Little Theorem เราจะได้ว่า a ยกกำลัง q ลบ1เนาะมองเป็นเลขตัวหนึ่ง ยกกำลัง p ลบ1เนี่ย เนาะ เท่ากับ1 mod p ตามต้องการ เนาะนั้นก็เคลมนี้ก็จริง โอเคไหมฮะ เคลมแรก ด้วย logic เดียวกันนะฮะ เคลมที่2พูฟเหมือนกันเลย ก็คือจริงๆพูฟที่อันเดียวกันก็ได้ นะก็ a ยกกำลัง p ลบ1 q ลบ1นะฮะ เท่ากับ1 mod q เนาะก็พูฟเหมือนกันครับพูฟเหมือนกัน ทีนี้เรารู้ 2 ค่าแล้วนะ ว่า 2 อันนี้ mod อันนี้เท่ากับ1 mod p อันนี้เท่ากับ1 mod q เนาะ ทีนี้ถ้าเรามาดูตัวนี้ครับ เพื่อให้สั้นนิดนึงผมจะเรียกตัวนี้ว่า b เนาะขอเรียกตัวนี้ว่า เท่ากับ b เรามีมาถึงพูฟตัวหลักแล้วนะฮะพูฟตัวหลัก ก็คือเรารู้ว่าb เท่ากับ1 mod p เพราะนั้นก็คือ p หาร b ลบ1ลงตัวเนาะเราก็รู้ว่า q หาร b ลบ1ลงตัว แต่ว่า จากเคลมเนาะอันนี้จากแต่ p เนี่ยกับ q เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะที่ไม่เท่ากันเนาะ ก็คือเป็น relatively prime ด้วย เราได้ว่าเป็นไงครับ ถ้า p หารลง q แปลว่า p เป็น factor ถ้า q หารลงก็ q เป็น factor แต่ว่าคู่นี้ไม่มี factor ร่วมกันเนาะ ทำให้สรุปได้ว่า p q เนี่ย หาร b ลบ1ลงตัวนะนั่นคือ a ยกกำลัง p ลบ1 q ลบ1นะฮะ เท่ากับ1 mod pq ตามต้องการ เนาะอันนี้ก็คือเป็นบทพิสูจน์ของ เวอร์ชันของ Euler theorem ที่เราใช้นะโดย ซึ่ง part หลังเนี่ยที่เป็นสีแดงๆเนี่ยอันนี้คือ Chinese Remainder Theorem นะที่เราทำในแบบฝึกหัดไปแต่นี้ก็เป็นเวอร์ชันที่แบบมันค่อนข้างง่ายนิดนึงตรงไปตรงมานิดนึงนะครับ โอเค เพราะนั้นเราได้ Euler theorem แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสามารถสรุปได้ว่ามัน decrypt ได้จริงๆนะฮะ encrypt มาแล้วก็ decrypt ได้ตัวเดิมนะฮะ เหลืออีก step หนึ่งฮะว่าจะยกกำลังยังไงให้มันมีประสิทธิภาพนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคนะฮะอันนี้จะเป็นสไลด์ที่อยู่ในสไลด์สัปดาห์ก่อนที่เราข้ามไปนะฮะก็คือเราจะคำนวณ x ยกกำลัง y ยังไงให้มันเร็วๆนะฮะประมาณนี้เนาะ เราลองมาดูตัวอย่างนิดนึงก่อน ถ้าเราอยากจะคำนวณx ยกกำลัง2เราจะทำไง มันเท่ากับ x คูณกับ x ใช่ปะ ถ้าอยากคำนวณ x กำลัง3ล่ะ ทำไงให้มันเร็ว มันก็อาจจะทำอะไรมากไม่ได้ นะฮะเราก็จะต้องเอา x แต่ว่าถ้าเรามี x กำลัง2แล้วเราก็อาจจะคูณ x กำลัง2แบบนี้เนาะ เลขกำลัง3นี่ถ้าเป็น x กำลัง4ล่ะ ทำไงให้มันเร็ว ถ้าคุณคำนวณ x กำลังสองมาได้แล้วเนี่ย การคำนวณ x กำลังสี่ก็ไม่น่ายากเนาะเราก็เอา x กำลังสอง มากำลังสองเข้าไปใหม่ มันก็คูณแค่สองครั้งเรา x กำลังสอง คูณ x กำลังสอง เข้าไปเนาะ เออ ถ้าเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเป็น x กำลังสี่ล่ะ x กำลังแปดล่ะทำได้ไหม เออ เราก็เหมือนเอา x กำลังสี่คูณกับ x กำลังสี่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ท่าแบบนี้เนาะ ถ้าเราจะคำนวณx ยกกำลังสองที่เป็นกำลังของ2นะ2กำลัง k เนี่ย เราก็สามารถคำนวณ x กำลัง 2k ลบ1เนาะ แล้วก็ยกกำลังสองคือคูณตัวเองเข้าไป ได้เนาะ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้น การจะคำนวณ x กำลังสอง x ยกกำลังสองกำลัง k เนี่ย ก็คือสามารถทำได้ด้วยอันนี้คือทำได้ โดยการคูณ k ครั้ง ก็คือเป็นการยกกำลังสองซ้ำๆๆๆเข้าไปนะฮะทีนี้ในการคำนวณจริงๆเนี่ยเลขมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เวลายกกำลังเนี่ยถ้าเราเลขพันหลักยกกำลังเลขพันหลักตรงๆมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเนื่องจากปกติเราจะคำนวณอะไรนะ x ยกกำลัง n แล้วก็ mod x กำลัง m mod n นะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา mod n ตลอดเวลาเนี่ยเราจะรับประกันว่าเลขที่เราใช้เนี่ย ก็จะไม่ได้ใหญ่โตมาก ก็คือสมมุติว่าเลขพันหลักยกกำลังเลขพันหลักแล้ว mod เลขพันหลักมันก็จะรักษาจำนวนหลักของเลขไว้ เพราะฉะนั้นไอตัว mod นี้สำคัญมากนะฮะถ้าเราคำนวณเต็มๆก่อนแล้วค่อยมา mod อันนี้จะช้ามาก เหมือนในฟังก์ชัน Python นะฮะถ้าเราเรียกpower ตรงๆ ไม่ได้ mod เนี่ยมันจะช้ามาก เพราะฉะนั้น อันนี้detail เนาะแต่ว่าไอเดียพื้นฐานคือเราสามารถ คูณโดยการจับยกกำลังสองไปเรื่อยๆได้ มันก็จะทำได้อย่างรวดเร็ว แต่ทีนี้ถ้าเลขมันไม่ได้กำลังสองพอดีล่ะ เราจะทำยังไงเนาะอันนี้ก็เป็น detail นิดนึงซึ่งเราสามารถจัดการได้ไม่ยากมากนักนะอันนี้คือคำนวณธรรมดานะซึ่งจะช้ามาก นะฮะ นี่ถ้าเรายกกำลังสองนี่ก็จะเป็นท่าประมาณนี้เขาเรียกว่า repeated squaring นะฮะ โอเคทีนี้ถ้า ยกกำลังสองกำลัง k นะฮะเปล่าๆก็ทำแบบนี้เนาะอันกอก็จะคูณน้อยนะฮะประมาณนี้ นะก็คือrecursive คำนวณ x ยกกำลัง y ส่วน 2 ก่อนนะฮะ นะแล้วก็ค่อยเอามายกกำลัง2ตรงนี้นะฮะประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเคสทั่วไปทำยังไงก็ทำคล้ายๆเดิมครับ ก็คือถ้า ก็เป็น recursive ทั่วไปเนาะถ้าเกิด กำลังเป็น0ก็ตอบ 1 ไม่งั้นก็เอาคูณ2เอาหารปัดเศษนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขคู่เนาะถ้า y เป็นเลขคู่ก็เป็นเราก็คำนวณ a ยกกำลัง y ส่วน 2 แล้วก็มาคูณกับ a ยกกำลัง y ส่วน 2 ก็ได้ a ยกกำลัง y เลย แต่ถ้าเกิด y เป็นเลขคี่เนาะเราจะคำนวณ a ยกกำลัง y ลบ1ส่วน 2 ก่อนลบ1ก็คือปัดเศษนั่นแหละก็คูณกับ y a ยกกำลัง y ลบ1ใช่ไหมฮะส่วน2เนาะ floor มันก็จะปัดเศษไปถ้า y เป็นคี่ จะได้ค่านี้เนาะซึ่งก็จะเท่ากับa ยกกำลัง y ลบ1ใช่ปะ เราก็เลยต้องคูณ x เข้าไปทีหนึ่งอ่ะขอโทษครับจริงตรงนี้ต้องเป็น x ขอแก้นิดนึงเนาะ นะนี่คือ a ที่ได้ผลลัพธ์มาเนาะ a กับ a ก็ได้เป็น x ยกกำลัง y ลบ1นะคุณก็เลยต้องคูณ x เข้าไปอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขคี่ก็จะ มีเศษต้องมาคูณทีหลังนิดนึงถ้าทำแบบนี้ก็จะคูณจำนวนครั้ง ในการคูณเนาะก็จะเป็นO ของ log y นะฮะ นี้ถ้าเลข x มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็จะแย่เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเกิดเราmod n เนาะถ้าเรามี mod n ตรงนี้นะ เราก็จะสามารถคำนวณ อะไรนะ m ยกกำลัง e mod n อะไรเงี้ยที่เราใช้ใน RSA ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะแล้วก็ m ยกกำลัง เพื่อ decrypt เนาะ mod n ก็คำนวณอย่างมีประสิทธิภาพนะใน polynomial time อย่าลืมนะฮะ polynomial time ของเราเวลาคูณเลขอะไรมันจะขึ้นกับ log n นะฮะไม่ใช่ n นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะเพราะนั้นเราเครื่องมือในการทำตัว RSA เนี่ยเราน่าจะครบละพิสูจน์เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ยกกำลังได้นะครับ โอเคครับ ก็ part ของ RSA ผมก็จะจบไว้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ